ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ บรรยากาศงานแต่งแบมปีติภัทรกวางช้องมาศอบอุ่นและโรแมนติกมาก แบมปีติภัทรควงแฟนสาวกวางช้องมาศเข้าโบสถ์แต่งงานตามพิธีทางศาสนาคริสต์บรรยากาศสุดชื่นมื่นและอบอุ่นมาก หลังจากที่พิธีกรสุดหล่อแบมปีติภัทรได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวกวางช้องมาศแต่งงานกลางโรงภาพยนตร์เมื่อช่วงปลายปี 2565 ต้องบอกว่าเส้นทางรักของทั้งสองคนนั้นเป็นรักที่มั่นคง เป็นรักมาราธอนหวานแบบไม่มีตกจริงๆ คบหาดูใจกันมามากกว่า 8 ปี ทั้งสองจึงตัดสินใจใช้ชีวิตคู่สร้างครอบครัวด้วยกัน โดยวันที่ 22 กันยายน แบมปีติภัทรได้ควงแฟนสาวกวางช้องมาศเข้าพิธีวิวาห์ตามหลักศาสนาคริสต์ ณ โบสถ์อัสสัมชัญบางรัก บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและโรแมนติกมากๆท่ามกลางสองครอบครัว และเพื่อนสนิทร่วมแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวแบมปีติภัทรและเจ้าสาวกวางช้องมาศด้วยนะคะ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ